ข่าวเด่นข่าวด่วนข่าวดังนะครับ วันนี้มีเหตุการณ์ช็อกโลกนะฮะช็อก cinema เลยนะครับ รายการแข่งขัน U21 ชิงแชมป์โลกนะฮะ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีข่าวนะครับ วันนี้ ช็อกจริง ๆ นะครับ เหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ เพราะว่า ทางผู้จัดนะครับ คือทางอินโดนีเซียเนี่ยได้มีการตรวจ โครโมโซมหรือตรวจเพศนะครับของ ดังที่ฮองนะครับ แล้วก็เบอร์ 21 ของชาวเวียดนามตรวจถึง 2 คนนะครับ วันนี้อยากจะบอกเลยนะครับ ทุกคนก็ตกใจนะครับในการตรวจนะครับ และผลตรวจก็ได้ออกมาแล้ว ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ทางโมจิทีวีนะครับ ผู้ประกาศข่าวนะครับ ทางสื่อข่าวกีฬาของทางอินโดนีเซีย ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ เป็นรูปแบบของการประกาศชัดเจนว่าดังที่ฮอง เป็นเพศชายหรือผู้ชาย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่เห็นดังที่ฮองลงทำการแข่งขันนะครับ ตรวจตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ แล้วผลออกมาแล้วว่าดังที่ฮอง คือตู้แช่นะฮะเอาง่ายๆ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูการแถลงข่าวของ FIVB อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวมีการแบนของนักกีฬา ของทีมชาติเวียดนาม ทั้งทีมหรือเฉพาะตัวผู้เล่นนะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกคนนะครับ ผลก็ยังออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้แจ้งประกาศว่าเป็นเพศชายนะครับ น่าจะเป็นเพศหญิงแหละ เพราะการ ตรวจโครโมโซม X นะครับ มันออกเป็น XXY นะครับ ก็คือเพศชาย ถ้าเป็นเพศหญิงมันก็คือจะ XX นั่นเอง บอกได้เลยนะครับ ข่าวนี้จะต้องเป็นข่าวดังไปอีกระยะเวลาช่วงหนึ่งเลย หลังจากที่ทีมชาติไทย ไปเจอกับทีมชาติเวียดนามในรายการของซีวีลีกแล้วทีมชาติไทยแพ้ ทีมชาติเวียดนามคาบ้านนะครับ และหลังจากนั้นมาทางสมาคมแห่งประเทศไทย ก็ได้แจ้งข่าวไปยัง FIVB นะครับ เรื่องของ ชาติที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการของชิงแชมป์โลกอันใกล้นี้นะครับ แจ้งไปทั้งหมด 31 ประเทศ คือยังไม่ได้แจ้งเวียดนาม แต่ตอนนี้ทุกคนรับทราบรับรู้เหมือนกัน และหลังจากนั้น หลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศไปแจ้งเตือนกับ 31 ประเทศทั่วโลกที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก อินโดตรวจเลยนะครับ วันนี้และผลก็ออกมาแล้วด้วยนะฮะว่าเป็นเพศชาย มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ต่อไปก็คงต้องติดตามนะครับว่าการแถลงข่าวจากทาง FIVB จะแถลงเป็นรูปแบบทิศทางไหน ข่าวนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีของประเทศไทยนะครับ ก็ลงทางสื่อชัดเจนไม่ใช่ fake news แน่นอน ก็หวังว่าทุกคนนะครับน่าจะต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะเชื่อว่า เป็นที่จับตามองของทุกฝ่ายในส่วนของการจัดการแข่งขันนะฮะมันจะมีผลเอฟเฟกต์ ผลสะท้อนย้อนกลับไปกับทีมคู่แข่งที่พ่ายแพ้ไป มันจะส่งผลไปหลายอย่างถึงตัวนักกีฬาหรือตัวผู้เล่นของคู่แข่ง ที่เสียโอกาสนะครับแล้วก็ความผิดพลาด ในการแข่งขันนะครับมันก็จะเกิด ผลกระทบเป็นวงกว้างพอสมควร มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเรื่องแบบนี้นะครับจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้รูปแบบนี้เรียกว่าสถานการณ์แบบมันเอารัดเอาเปรียบคู่ต่อสู้มากเกินไปนะครับ วันนี้อยากเห็นคอมเมนต์นะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้อัปเดตเรื่องราวข่าวสารดีๆเกี่ยวกับวงการ volleyball วันนี้ขอบคุณมากมายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณนะครับ